วัสดีจ้า มื้อนี้สาวสกลซั่วหนมจีนเนาะจ้าเนาะซั่วหนมจีนมาส่งพี่ส่งน้อง เบิ่งแน่จ้า ซั่วหนมจีนใส่ผ้าขี้ริ้วใส่สามสิบกีบบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ มาส่งพี่ส่งน้อง มาเด้อพี่น้อง ไปหยังกินแลงกันอีกเนาะมื้อนี้ สาวสกลซั่วหนมจีนมาส่งมาเด้อมาเด้อไผอยากนำสาวสกลเบิ่งแน่ล่ะ หลายคัก แซ่บๆนำกันจ้านี่มีเม็ดสตอโรยนำ หลาย ผักก็มีนี่แหละจ้ามีแลดีดมี ผักกาดดอกมีต้น กะหล่ำเนาะจ้าเนาะแล้วก็ผักแลดีด สาวสกลซั่วใส่หน่อไม้ มีหน่อไม้มีผักกาดดองเนาะจ้าเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อไผอยากกินนำสาวสกลก็มาเด้อ แซ่บคักมื้อนี่แซ่บคือเก่าแหละจ้า แต่ว่าสาวสกลก็บ่มีเวลากินให้เบิ่งเนาะจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดงานซุมื้อสาวสกลก็ได้ คิดฮอดพี่ฮอดน้อง ก็บ่ได้ไปหา คุยรีวิวให้กินเนาะจ้าเนาะรีวิวกินให้เบิ่งจักเทื่อ ยากคักยังว่าพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ จะถิ่มจะป๋าจะลืมสาวสกลเด้อ สาวสกลก็คิดฮอดซุคนแหละจ้า พยายามไปหาพี่น้องซุคนแวะเวียนไปหาเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ เท่านี้เนาะจ้ามารีวิวให้เบิ่งมาเด้อไผอยากกินนำสาวสกลเบิ่งแน่ล่ะ โฮ้ยเว้ามาน้ำลายก็แตกเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บคัก สาวสกลก็เอาเผ็ดๆคือเก่าแหละจ้าแก้ง่วง แซ่บแซ่บจั่งใดก็เข้ามาแล้วก็จะลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์แหน่เด้อจ้าและอีกอย่างหนึ่งจะลืมกดกระดิ่งเด้อเพื่อสิบ่ได้ได้พลาดคลิปต่อไปของสาวสกลเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมมาให้กำลังใจสาวสกล สาวสกลก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ มื้อนี้ก็แค่นี้แหละจ้าบ๊ายบาย